สวัสดีครอบครัวเกษตรรับทราบทุกท่านนะครับ วันนี้มาติดตามนะครับ แปลงของป้านวลเป็นแปลงที่บนดินทรายนะครับ ดินทรายนะครับที่เรามาติดตามเนาะนะครับ ก็จะเจอตั้งแต่ขาดซิงค์
อืม
นะครับ ขาดเหล็กนะครับ
สารพัดธาตุอาหารที่ขาด
สารพัดธาตุอาหารจุลธาตุ
อ่า
นะครับ เอาไม่อยู่สักอย่างนะครับ อันนี้มาดูนะครับ อันนี้เป็นสภาพใบที่เป็นขาดเหล็กนะครับมังกรเนี่ยนะครับ
ครับผม อันนี้ไม่ใช่แมงกานีสนะครับ
เป็นใบนอกเนาะนะครับเป็นใบนอกนะครับ
เอาใบนอก
มารอบที่แล้วก็ เป็นอยู่ 26 ต้นจำได้นะครับแล้วก็ในบรรดา100ต้นนะครับ
เกือบทั้งสวนเลย
เป็นอยู่ประมาณ 26 ต้น
ครับ
ก็แก้หายไปแล้วครับ ต้นอื่นๆแก้หายไปแล้ว แต่ว่า ต้นนี้นะครับอาจจะรุนแรงกว่าเพื่อน
อืม
นะครับก็ใส่ไปแล้วมันเหลือแค่ประมาณต้นเนี้ยนะครับ กับอีกต้นหนึ่งนะครับ ต้นที่เป็นกระดุมต้นนั้นนะครับ
แต่มันดีขึ้นแล้วแหละแต่ว่ามันยังเหลือ
ดีขึ้นครับ
กิ่ง
<laughs> ต้องถามเจ้าของสวน
สักกิ่งสองกิ่ง
<laughs> ลุงจิมนะครับเป็นคนใส่เอง
อืม
<laughs> ทีนี้เราจะมาบอกว่า ใส่ยังไงบ้างนะครับ ก็จะมีตัวนี้ครับเป็นเฟอรัสซัลเฟตนะครับ หรือว่าเหล็กซัลเฟตนั่นเอง
อืมฟอรัสซัลเฟต
นะครับ สั่งซื้อทางออนไลน์เนาะนะครับ ทางออนไลน์มา แล้วก็เนื่องจากเขาเป็นกรดจัดนะครับ ก็กลัวหนักมือนะครับ ก็เลยจะให้ผสมกับตัว ไมเนอร์ครับ เพราะว่าไมเนอร์มันเป็น pH 8 นะครับ ก็จะให้ผสมกับตัวไมเนอร์นะครับ ผสม ในอัตราที่เท่าไหร่นะครับ ก็คือใช้ไมเนอร์ 4 กิโลแล้วก็ใช้เหล็กซัลเฟตเนี่ย 1 กิโล
อืม
นะครับ ผสมกันก็จะได้ 5 กิโลพอดี
ครับผม
นะครับ แล้วทีเนี้ย เราก็ใส่ต้น ละกิโล
อ๋อ
นะครับ มันก็จะออกมาอยู่ที่ประมาณเท่ากับว่าเราใส่ตัวเนี้ยนะครับ 19% เนี่ยเราจะใส่อยู่ที่ต้นละ 2 ขีด
ครับ
นะครับ ก็
อ๋อ
เดี๋ยวมา ผสม นะครับ ผสมแล้วก็หว่านเลยแล้วกัน ก็จะใช้ตัว ไมเนอร์นะครับ 4 กิโล นะครับ 4 กิโลเนาะ โอ้พอดีอะไรจะขนาดนี้นะฮะพอดีขนาดนี้1 กิโล
1 กิโลนะ
ครับ ดังนั้นใช้ตัวนี้4อันเนาะนะครับ ฝนตกแดดออก
เจาะเข้าหลัง
ครับ <laughs>
ในขณะที่ถ่ายทำอยู่ก็ฝนเริ่มมานะฮะ
ฝนตกฮะ พอดีครับไม่ต้องรดน้ำนะครับ
ก็นี่ครับใช้ไมเนอร์4 กิโลกรัมนะครับ
4 กิโลกรัมครับ แล้วก็ใช้เหล็ก 1 กิโล นะครับ
โอเค เหล็ก1 กิโลกรัม
โอเคเติมนิดนึง ครับก็อัตราส่วนประมาณนี้นะครับไม่เป็นไรครับ ก็ไม่ต้อง ตวงขนาดนั้นนะครับเพราะเราไม่ได้ทำขายนะฮะ
อืม
โอเคนะครับพอปิดฝาก่อน โอเคนะครับแล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับ หายเร็วมาก
อืมครับผม ต้องคลุกเคล้าอย่างนี้นะครับ
ร้อนนะครับ
ครับร้อนไหมครับ
ร้อนครับ
อันนี้ก็คลุกเข้ากันหมดแล้วใช่ไหม
ครับ ก็เมื่อกี้1 กิโลของเราก็คือเต็มตัวนี้เนาะนะครับ
จ้ะใช่ใช่
แต่ถ้าเต็มเนี้ยก็น่าจะเป็นประมาณ กิโล กว่าๆนะครับ
อืม
ก็ประมาณนี้ครับ1 กิโล ครับ อันนี้หวานได้นะ
หวานรอบต้นเลย
ลองจิบหวานได้เลยครับ รอบต้นเลยครับ อ่ะก็ดูตามทรงพุ่มนะครับ ก็เนื่องจากเขาเป็นกรดเนาะก็พยายาม หลีกเลี่ยงต้นนิดนึงนะครับ
อืม ไอตัวเหล็กซัลเฟตเป็นกรดนะครับผม เนื่องจาก เหล็กซัลเฟตเป็นกรดที่ค่อนข้างที่จะจัดหน่อยเลยต้องผสมกับตัวไมเนอร์นะครับผม
ครับ ใช่ครับ โอเคไม่ต้องรดน้ำแล้วฝน
พอดีแล้ว
<laughs> ครับหว่านก็กระจายประมาณนี้นะครับ ก็พยายามกระจายให้ได้มากที่สุดเนาะนะครับเพราะว่า ค่า EC มันก็ขึ้นเยอะเหมือนกันนะครับสำหรับตัวเหล็กนะครับ โอเค อันนี้1ต้นนะครับ
อันนี้ก็ มีใส่ได้หลายต้นเลยนะครับอันนี้
ครับอันนี้ก็ใส่ได้ประมาณ5ต้นครับ
หาต้นนะครับ
5 กิโลเนาะ ครับใช่5กิโล
ก็ทำมางี้จนสวนนี่หายขาดธาตุอาหารหมดแล้วใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ดีขึ้นหมดแล้ว
ก็26ต้นตอนนี้หาย เกือบทุกต้นแล้วนะครับเหลือประมาณ
หายเกือบทุกต้นแล้ว
เหลือก็คือต้นนี้
แล้วก็จะมีต้นหน้าบ้าน
นะครับ อ๋อหน้าบ้านอีก1ต้น
จะประมาณนั้นค่ะ
นะครับ โอเค
นี่ก็ดีขึ้นหมดแล้วนะครับ
ดีขึ้นนะครับ นี่ครับก็คืออาการเหล็กนะครับ แบบนี้เนาะเดี๋ยวก็มาติดตามอีกทีหนึ่งสักอาทิตย์หน้า
ครับ
นะครับมาดูต้นนี้นะครับจำภาพต้นนี้ไว้นะครับ ก็อาทิตย์หน้าป้านวลลงสารพอดีแหละนะครับแล้วก็วันนี้จริงๆก็จะใส่ปุ๋ยแต่ว่าท่านบอกว่าโอเคเดี๋ยวรอตอนเช้าดีกว่า
อืม
นะครับตอนเช้าจะใส่ปุ๋ยเป็นปุ๋ยสูตรที่ ผสมเอง
ครับ
นะครับเดี๋ยวไปดูคลิปถัดไปครับโอเคครับวันนี้สวัสดีครับผม